ครับก็ชื่อพระพชระครับ ติกขาววิริโยครับอายุ31ปีครับ ตอนก่อนมาบวชเนี่ยก็ทำงานเป็นวิศวกรครับ ใช่โรงงานแห่งหนึ่งครับผม
มาบวชครั้งนี้ มาบวชได้ยังไงครับ
มาบวชได้ จริงๆมีความตั้งใจไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับว่าอยากจะบวช ในปีนี้สักโครงการหนึ่ง แต่พอดีว่า ผมอยู่แผนกริ้วขบวน แล้วก็มีน้องคนหนึ่งครับที่พ่อเขาบวชโครงการระยะสั้น แล้วเขามาบอกว่าจะมีโครงการระยะสั้นนะผมก็เลย มีความตั้งใจว่าจะบวชโครงการนี้ครับแล้วก็ได้มาบวชครับ
ได้อะไรจากโครงการนี้บ้าง
ค่อนข้างเยอะมากครับมี ผมได้เรื่องการฟังธรรมะ จากพระอาจารย์นะครับที่เอามาปรับใช้ได้ทันทีเลยจากการที่ฟังณ ในชั่วโมงนั้นนะครับ ได้การกำหนดรู้ที่ไม่ว่าจะนั่งนอนยืนเดินหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่หลับตาลืมตาเราสามารถกำหนดได้ตลอดเวลา ให้กระแสบุญผ่านตัวเราได้ตลอดเวลาเลยครับอันนี้คือสิ่งที่ผมได้มากๆ
แล้วก็ ปีหน้าจะมาบวชอีกไหม
ปีหน้าตั้งใจว่าจะบวชครับ แต่ก็ต้องดูต้องค่อยๆต้องอธิษฐานไปเรื่อยๆครับขอให้ได้มาบวชอีก
แล้วก็ความประทับใจในโครงการ
ความประทับใจเหรอครับความประทับใจในโครงการนี่ผมประทับใจตั้งแต่วันมาเลย ได้ มาร่วมกิจกรรมมาช่วยจัดพื้นที่ด้วยมาช่วยวางขันตั้งแต่ ปลงผมพิธีปลงผมเนี่ยครับ แล้วก็ประทับใจ ตารางโครงการเนาะที่เขาแบบมีให้นั่งสมาธิเยอะมากๆเป็นสิ่งที่ผมอยากได้มากๆแล้วก็ โครงการนี้ตอบโจทย์มากๆครับสำหรับการได้นั่งธรรมะนานๆ
ก็สิ่งที่ได้จากโครงการนี้หลวงพี่จะไปปรับใช้ข้างนอกยังไงครับ
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับที่ว่าผมได้การตระหนักรู้เนาะ ได้การกำหนดรู้ผมสามารถเอาไปใช้ได้ในขณะที่ผมนั่งทำงานอยู่ ในขณะที่ตื่นนอนตอนเช้านั่งทำวัดหรืออะไรก็แล้วแต่ขับรถ ผมสามารถก็เอาไปใช้ได้แล้วก็ อันนี้ผมคิดว่าเรื่องนี้ผมสามารถเอาไปคุยกับคุณแม่คนในบ้านหรือใครก็ได้ครับที่แบบ เขายังมี เรียกว่าอะไรความเลื่อนลอยในใจหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ยังไม่เข้าใจ
ยังไม่เข้าใจตรงนี้ผมก็ได้เอาเนี้ย ไปบอกกล่าวกับเขาครับว่ามีสิ่งนี้อยู่นะ ประมาณนี้ให้เราได้แบบตรึกระลึกอยู่ในบุญได้ด้วยครับ